ว่าวันนี้เหนื่อยมากๆเลยนะฮะ แต่ว่าบนความเหนื่อยมันก็มีความสนุกนะครับ เราก็ได้นำรถมาเองนะครับ ทั้งผมแล้วก็แอชลีย์รถของ
รถอะไรคะ รถคันไหนเอ่ย
เราเองนะครับ
ไป
ยังไงผมขอขออนุญาตนะครับ อันนี้เป็นรถของน้องแอชลีย์นะครับแอชลีย์โชคดีนะ บ๊ายบาย
จริงเหรอ บอสซื้อให้เหรอคะ
แอชลีย์ รถรถคุณเต้นเหรอครับรถรถคุณไงรถคุณ
บอสถอยบอสถอยให้
โอเคโชคดีนะ
ไม่บอสบอสถอยให้หรือเปล่าคะเนี่ย
แล้วก็ส่วน
กุญแจเหรอเดี๋ยวบอสกุญแจ
ผมยังไง ยังไงผมขออนุญาตกลับก่อนก็แล้วกันเพราะว่าเหนื่อยมากเอ้ยขับรถขับรถมา คันนั้นครับคันนั้นไม่ใช่คันนี้คันนั้นคันนั้น